เอาเราเวลาไม่ขอนี่ไม่ไม่โดนอะไรเลยเหรอ
ก็มันมันมันอาจจะไม่โดนแหละแต่ว่ามันก็แบบเหมือนหักหน้ากันนิดนึงอะน้องน้องหวังเข้าใจไหม
ก็ก็จริง
ไอ้ไอ้พรุ่งนี้พี่พี่พี่ตอนพี่บอกให้เอาเวกมาตีผมเลยก็ได้นะถ้าพี่พูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยตั้มคิดอะไรขนาดนั้นเนี่ยเป็นอะไรน้องชาย
ไม่ ไม่นะงั้นถ้าผมต้องขอใครทั้งนั้นอ่ะผมบอกผมขอพี่
แหม่มนอนยัง
ไม่รู้
เอาไง
คิดถึงหอย
มาขออะไร
เออ
แหม่ม
พี่พี่ไม่ได้เป็นแม่สี
พี่ก็บอกอ่ะไอ้พี่บอกพี่ก็บอกพี่พูดอย่างนี้พี่ก็พูดไปเลยว่าเอาเวกไอ้ไอ้ไดมอนด์เฮดแม่งไม่ให้เกียรติเองเลยแม่งไปตีแม่งเลยดีกว่า
โอ้โห
พี่พูดอย่างนี้เลยก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าตั้มคิดกับพี่อย่างนั้น ก็ใช่นี่ไงก็อย่างที่บอก
พี่จะให้ผมต้องไปไปเรียนเรียนแจ้งหลุยหรือว่าอะไรอย่างนี้หรอมันผมก็ไม่ทำอยู่แล้วพี่
อ้าว
แก๊งเคยตีกันมา
อ้าวนั่นแหละก็ก็ไม่รู้ก็มันก็มีปัญหากันเรื่องสีก็เห็นไทยลงทวิตกัน
หนักเกินอ่ะ ไม่ก็นี่มันก็มีปัญหาตามที่พี่แบบอยากให้มันเป็นแล้วนี่ไงวันนี้หลุยก็
เฮ้ยอะไรเนี่ยอยากให้มันเป็นอะไรพี่ก็ไม่รู้ตั้ม
พี่ต๊อดครับ
โอ้
ไม่พี่ได้ยินไหมครับวันนี้หลุยพูดว่าอะไรเดี๋ยวหลังโปรเด็กเดี๋ยวเราคุยกัน คุยกันเรื่องอะไรครับปาร์ตี้หรอหรือว่าแบบจะซ้อมหรือเหรอ
โอ้พี่พี่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะมันคนละแก๊งน้องชายเองก็โอ้โหเอง
ก็ผมก็ก็ถูกแล้วไงแล้วพี่จะให้ผมไปขอใครพี่จะให้ผมไปขอหลุยเหรอ
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าแก๊งที่มัน
หรือว่ายังไง ก็ผมบอกพี่คนเดียวมันก็พอแล้วสีดำอ่ะคนเขาก็เคารพพี่ทั้งนั้นแหละถูกปะล่ะ
เอามาบอกอะไรพี่ มันไม่มีใครเคารพหรอกน้องขนาด
มันมีพี่คนให้เกียรติพี่เยอะสุดแล้วสีดำอ่ะพี่ชาย
มึงฟังกูนะ ไอแปดตอนนั้นตอนนั้นมันหลุด ไปอ่ะไอแปดหลุดแก๊งโกดเรียกทวิตบอกเอ็มดีมาหาหน่อยที่
อืม
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
สภา อืม
อืม
ก็ยังจะตีกันอยู่เลยแต่บอกว่าพี่พี่พี่บอกพี่ไม่ตีพี่ขอจ่ายพี่ขอจ่ายได้ไหม
แต่ก็อืมพี่ขอไว้ ดูเยอะ
เล่นไปมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเรารู้จุดยืนเราไง
แล้วตอนนี้พี่ต้องการให้ผมทำอะไรครับ
เฮ้ย
ถ้างั้น
พี่ไม่ได้ต้องการอะไรเลย
เอางั้นก็ไม่มีอะไรงั้นก็ไม่เป็นไรนะ
เออก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็แค่นั้นเอง
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
โอเคครับ
เริ่มชิงจัง
อุ้ย
มาแล้วพี่
สีดำมาไงนี่
เอ้ยสวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
ผมพามาหาพี่
เออเนี่ยตั้มไปใส่สีดำเนี่ยอยู่อยู่มาใส่สีดำได้ไงนี่น้อง
เอาพี่ตอนอนุญาตแล้วไม่ใช่เหรอ
อนุญาตอะไรไม่ไม่ใช่ไม่รถจะลบน้องขึ้นรถรถรถก่อน
พอเป็นกูนี่ทิ้งกันเลย
อะไรเป็นกูอะไร
เอฟ
ไม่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 ได้เป็นแม่สี
เอฟเอฟรถปลาเอฟเอฟคือรถเอฟ
เองเองก็ต้องให้เกียรติเขานิดนึงน้องชายพี่ยังให้เกียรติเขาเลย
อ่าพูดหักหน้าโอ้ได้มาพูดหักหน้ากันตรงนี้
ไม่ก็มาคุยกับน้องมันดี ไม่หวังไม่ใส่กรอกแกงอ่ะน้อง หรือว่าอย่าอย่าบอกว่าน้องจะไปใส่ไดมอนด์เฮดแล้วเนาะ
ไม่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 ครับพี่
เออ
กูถามว่าแหม่มนอนยังคิดถึง
ไม่ไม่ไม่
สีดำเต็มเลยค
หอยแหม่ม
เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนี้ก่อนอ่ะ
จริงนะจริงนะน้องชายสีดำเยอะมาก
รับจริงครับผมเชียร์ครับ
เอาไปคงจะไม่ไล่กันใช่ไหมครับ
โอ้โห ผมจะเอาไปไล่พี่ครับแก๊งผมเอาไม่รอดเลย
ใช่ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ระดับแบบพี่ตอนนี่
โอ้ตั้มพูดไปเรื่อยโอ้โหพี่ยังสู้ตั้มไม่ได้เลยโอ้โหตั้มมีแต่ตัวตึงๆโหดๆโอ้ย
อย่างพี่ตอส อีกแล้วเหรอ
นี่
ก็ตั้มตั้มมีแต่ตัวตึงๆโหดๆอะ
ทานข้าวกันยังครับพี่
ผมไม่ใช่ตั้มก็ได้พี่เอาเลย
โหดๆอะไร ตั้มเป็นไรเนี่ยตั้มก็คุยดิคุณใช่
คุยอะไรผมไม่ได้มาคุยอะไรกับใครเลยผมแค่มากับหวัง
อ๋อไม่เราเราใช้สีดำมันก็มันก็ต้องให้เกียรติเขานิดนึง เรามาที่หลังอ่ะเออก็ต้องแบบเออบอกกันหน่อยอะไรอย่างนี้
พี่มาลีทำเสียงหล่อคุยกับอเวกหน่อยครับ
ก็ทำความแบบรู้จักอ่ะเข้าใจไหม
ไม่ก็ผมขอพี่ตอนแล้วไง
มาขออะไรพี่พี่ไม่ใช่แม่สี
ก็ผมนึกว่าพี่เป็นแม่สีไงเห็นพี่คุมได้ทุกอย่าง
โอ้คุมอะไรตั้มมึงพูดไปเรื่อยเขาให้ถ้าเขาแบบมาตีไล่สีกูก็เปลี่ยนกูรู้จุดยืนแก๊ง ไม่ใช่ไปเปลี่ยนสุ่มสี่สุ่มสุ่มห้าเนาะ
คุย คุยเรื่องอื่นบ้างได้ไหมที่ไม่ใช่การตีกับตั้มเนี่ย
อะไร
แม่งคุยแต่เรื่องคอขาดบาดตายเดินเลยนี่หว่าผมเครียดแล้วทุกวันเนี่ยผมตีเท่าไหร่เนี่ยผมแพ้เยอะผมปวดหัวนะเว้ย
ไม่ก็แก๊งตั้มไปทำอะตั้มอะไม่ได้ทำแต่คนในแก๊งตั้มไง
ไม่ มึงจะคุยแต่เรื่องให้กูโดนกระทืบเนี่ยพี่ต๊อด เขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยพี่มีแต่พี่เนี่ยแหละแม่งใส่ไฟเพื่อ
แหม่มนอนยังคิดถึง
ไฟไฟอะไร
พี่กับผมตรงนี้เลยไหมล่ะฮะ
หอยแหม่ม
เอ้ย
พี่เล่นอะก็บอกว่าพี่เล่นให้ตั้มได้แต่ขอหลังวันที่ยี่สิบเก้าได้ไหม
ผมพูดไปงั้นแหละ ไม่เอาไม่เล่นเลยทั้งนั้นแหละเย้
ตั้มจะเล่นห้าห้าไฟห้า M สาม M พี่ก็เล่นให้ได้แพ้พี่มาปุ๊บตั้มจะมากดพี่ต่อพี่ก็เล่นได้
กดผิดกดผิด ไม่มีใครกดพี่ต๊อดหรอกครับ
ตั้มเดินแรงขนาดนี้เนาะ พี่ก็กลัวเป็นเหมือนกันเดี๋ย
เออแล้ววันนี้เห็น
จะอยู่
ไดมอนเฮดไปตีกับใครนะครับ
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
นี่แหละครับ
ครับ
ไปเขาไปหาเรื่องแก๊งโกดอีกแล้วเนี่ย
หรือว่า อ๋อ
แหม่มแหม่มแหม่มนอนยังคิดถึงเขา
ยังยังยังครับยังไม่มีตีครับเบก
อ๋อ
แค่เป็น น้องหลุยเขามาเขาเรียกว่าอะไรเจรจานิดหน่อยครับ
อืม
เขาจะเสิร์ฟเขาเรียกว่าอะไร welcome drink ให้ให้ตั้มไงเพราะว่ามาใส่สีดำ
ก็ก็ตั้มอยู่เป็นจู่ๆไปใส่มันก็งงเนาะว่าเออทำไมตั้มมาใส่สีดำเขาก็งงกันดิไม่ใช่ไม่มีสาม
ใช่เหรอเขางงกันหมดเลยเหรอเขาไม่รู้กันเลย
งงดิเขางงกันมันไม่มีใครรู้เลย
ใช่เหรอ เขาลือกันให้สั่นเลยไหม
ใช
เอาดีๆโอ้ผมไม่รู้ว่าผมขอโทษจริงครับพี่ต๊อดผมนึกว่าขอพี่ต๊อดคนเดียวแล้วก็ได้อะไรครับ
่ โอ้มาขออะไรพี่พี่ต้องพี่ยังไปขอเขาใส่เลยน้องชาย
ไม่ก็พี่พี่พี่ก็พ่อทุกสถาบัน
โอ้
Startown เนาะมันก็ต้องขอพี่แหละพี่ชาย
พ่อทุกสถาบันอะไรโอ้โหไปเรื่อยน้องชาย ไหนนั้นไปเปลี่ยนปุ๊บพี่ก็จะไปใส่สีชมพูอ่ะ
แหม่มจ๋านอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
เอาสะพูดจริงกันนี่ไม่ได้ปาดตอแหลนะ ก็วันไหนที่เราพร้อมเราค่อยกลับมาขอใส่แค่นั้นเองขอไม่ค่อยขอเขา
ฮัลโหล
ชิงใส่
ฮัลโหลครับทางบ้านพี่ต๊อดหยอดเหรียญให้พี่ต๊อดเยอะๆหน่อยครับจะได้คุยเรื่องอื่นกันบ้าง
อะไร เอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย
เสียงเสียงกระปุกหยอดเหรียญดังจัดเลย
สมัยกูอยู่ด้วยไม่ใช่อย่างงี้นะตั้ม
อะไรนะ
แต่ตั้มแกเอาหมดเลยช่วง
สมัย
โอ้ย
เนี้ยอย่าไปอย่าไปอันนี้แกนะ
ไม่ของของไม่ได้ของไม่ได้อมตะนะโหลของหมดไปเยอะแล้ว
โอ้ก็ตาตั้มเดินแรงเนาะมันก็มัน
ให้เวลาหาบ้างเหอะเดินอะไรผมไปทำอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เออ ไม่ก็
story แต่ตอนเรื่องแต่ละเรื่องนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเอาจริงแล้วอะ
อ่ะ
หมายถึงตัวผมเองอะนะ
อ่าเข้าใจตั้มอ่ะไม่ทำตัวตั้มอ่ะเออก็บอกว่าแล้วว่าในแก๊งอ่ะ มีมีน้องแค่สามสามคนที่พี่รู้จักไอ้ยมีแค่สองดีกว่ามีภูมิกับเองแค่นั้นเอง
ครับ
ที่เหลือไม่รู้ก็เหมือนเหมือนในแก๊งพี่อ่ะเองรู้จักใครเองก็รู้จักแค่พี่ถูกไหมก็อ่ะกะใครกะหวังพี่เปาเออ ที่เหลือก็เป็นลูกแก๊งมันอาจจะมีแหลมกันอยู่แล้วไงถูกไหมล่ะ
ครับ
เออพี่อาจจะไม่แหลมแต่น้องพี่มันแหลมอย่างเงี้ยมันก็ต้องโดนตีนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่พี่ไซโคผมจัดเลยตอนนี้พี่แบบโอ้โหเหมือนแบบให้ผมเครียดอะพี่จะเอาผมให้ผมตายเลยมั้ง เดี๋ยวเขือบ้างละเดี๋ยวหลุยบ้างละ
เฮ้ยพี่จะไปเอาได้ยังไงมันคนละแก๊งน้องชายน้องเลิฟ
อื้อหื
น้องคิดกับพี่อย่างนี้
อ มา
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
พี่มาถึงตรงเนี้ยปุ๊บพี่มาถึงโอ้โห
ไม่แบบนั้นนะ
ต้องต้องให้พูดไหม เดี๋ยวก็รู้ตัว
อ้าวพูดเลยอ่ะความในใจตั้มอะคือยังไง
ไม่อะไรหรอกผมไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะผมปกติครับ
เองก็ยังเออแบบขนาดพี่พี่แจ็คเขาเป็นพี่ชายเองในเทเองยังกล้าแทงข้างหลังเขาเนาะ เองก็คิดดูเอา อย่างน้อยเขาก็เคยอยู่กับเองถูกไหมล่ะ
ครับ
เออเองก็ยังแทงข้างหลังเขาอะ
ใช่ แทงข้างหลัง
เออ
ไม่ได้แทงเลยครับ
ไม่ได้แทงหรอเห็นเขาบอกอยู่นะน้องชาย
ตอนนั้นพี่ก็อยู่นะผมจำได้เสียงพี่ดังจัดเลย
วันวันไหนวันหนึ่งเออวันไหนวันหนึ่งวันเอางี้วันไหนวันหนึ่งเดี๋ยวเองปีกกล้าขาแข็งเองก็มาพอแบบมาสักหน่อยหนึ่งเองก็มาไล่สีพี่อีก
หน้าหน้า หน้าหน้าธนาคาร ไม่เกี่ยวนะคือเรื่องสีอะพี่ตัดไปได้เลยเพราะว่าผมไม่สีขาวที่แบบเขา ที่เขามีอยู่หรืออะไรผมไม่เคยไปยุ่งเลยกับเขาเลยนะ ผมไม่เคยไปไล่ไม่เคยไปกดดันไม่เคยทำอะไรเลยนะ เพราะว่าเรื่องสีอะผมเข้าใจเนี่ยว่ามันปวดหัว
ไม่ปวดหัวรอบางทีมันก็เออมันก็ควรให้เกียรติเขาไงมันก็เออเราเราใช้เราก็ต้องบอกเขานิดนึง
ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ตอนนี้ผมโดนไง
ขนาดขนาดขนาดอาใครจะใช้สีขาวเขายังต้องขอตั้มก่อนถูกไหมตอนแรกอ่ะ
ไม่นะแกงเขาก็ไม่ขอเยอะแยะนะ
มันก็แล้วแต่คนไงมันจิตใต้สำนึกคนอะน้องชายอืมมันมันมันเออ
อืมใช่
เอาเราเวลาไม่ขอนี่ไม่ไม่โดนอะไรเลยเหรอ
ก็มันมันมันอาจจะไม่โดนแหละแต่ว่ามันก็แบบเหมือนหักหน้ากันนิดนึงอะน้องน้องหวัง เข้าใจไหม
ก็ก็จริง
ไอ้ไอ้พรุ่งนี้พี่พี่พี่ตอนพี่บอกให้เอาเวกมาตีผมเลยก็ได้นะถ้าพี่พูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยตามคิดอะไรขนาดนั้นเนี่ยเป็นอะไรน้องชาย
ไม่ ไม่นะงั้นนะผมต้องขอใครทั้งนั้นอ่ะผมบอกผมขอพี่แล้ว
แหม่มนอนยัง
ไม่รู้
ไง
คิดถึงหอยแหม่ม
มาขออะไรพี่พี่ไม่ได้เป็นแม่สี
เออพี่ก็บอกอ่ะไอ้พี่บอกพี่ก็บอกพี่พูดอย่างนี้พี่ก็พูดไปเลยว่าเอาเวกไอ้ไอ้ไดมอนเฮดแม่งไม่ให้เกียรติเองเลยแม่งไปตีแม่งเลยดีกว่า
โอ้โห
พี่พูดอย่างนี้เลยก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าตั้มคิดกับพี่อย่างนั้น
แล้วพี่ตอนคิดกับผมยังไงล่ะครับ
พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรกับน้องพี่ก็บอกแล้ว
โอ้โหนี่ยังไม่ชัดอีกเหรอพี่เหมือนพี่
เออเอง ไม่ก็เองเองไม่ใช
พี่มองผมโง่เกินพี่มองผม่เป็นไอ้เปียกเป็นอะไรไปได้
พี่เองเองก็ฟังที่ก็ที่พี่จะสื่อก็คือเองจะใช้สีอะไรอ่ะเองใส่ได้เว้ยแต่เองก็ควรแบบว่าเออบอกเขาก่อนนิดนึง
แล้วบอกใครอ่ะพี่จะให้ผมบอกใคร
แหม่มนอนยังคิดถึงหอย
ไม่รู้ก็บอกใครอ่ะเองคิดว่า
ก็ผมบอกพี่ก็
แหม่ม
ใครอ่ะ
พอแล้วผมบอกพี่ก็พอแล้ว
บอกพี่เรื่อง
เอ้า แล้วให้ผมไปบอกใครผมบอกพี่เพราะผมนับถือสีดำเป็นพี่ไงแล้วพี่ใหญ่สุดไง
เออบอกพี่เออพี่เออ อ่ะ
แหม่ม
พี่ก็แบบ
ถูกปะล่ะ
นอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
พี่อาจจะไม่เก่งสุดแต่ว่าคนในสีดำบางคนเขาก็สีเคารพ
เราสิ อ้าวเองเองไม่ไม่ตั้มก็ไม่ได้โง่ตั้มก็รู้อยู่แล้วถูกไหมล่ะว่าแก๊ง
ไม่พี่ต๊อด
มันสีดำมันมีกี่แก๊ง
พี่พี่ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าว่าผม
ทำไมตั้มไม่ไปบอกหลุยอ่ะ
เฮ้ยพี่ต๊อดพี่ฟังผมก่อนผมก็มีอีโก้ของผมเพราะฉะนั้นนะผมบอกกับพี่อ่ะมันก็พอแล้วเพราะว่าสีดำส่วนใหญ่เขาก็เคารพพี่ถูกปะล่ะ
ผมมาเคารพอะไรพี่
ไม่เอาจริงๆหลุยหลุยจะข้ามหัวพี่เหรอหรือว่าเวกจะข้ามหัวพี่เหรอตอนเนี้ยก็ไม่ปะเพราะฉะนั้นนะผมบอกพี่มันก็มันก็สมเหตุสมผลแล้ว
โอ้โหตั้ม
เพราะว่าพี่ก็ต้องเข้าใจว่าผมก็มีอีโก้ของตัวเอง
เอาในความเป็นจริงอ่ะอ่ะความเป็นจริงอ่ะ สุดท้ายอ่ะสมมติน้องมันอยากใส่น้องมันอยากใส่ของมันแบบว่าเออมันเล่นแบบ
อันนั้นก็เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องของมันมันเป็นเรื่องของปัญหาที่แก๊งแก๊งแบบน้องๆของพี่อ่ะมีปัญหาเรา
เออ
ถูกไหมล่ะก็เหมือนวันนี้ที่หลุยเรียกผมก็เพราะว่าหลุยติดไง
อ่าอันนั้นพี่ก็ไม่รู้อันนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าตั้มเออ
แต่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 ในมุมผมก็แต่ในมุมผมมาความสบายใจของผมคือแค่แค่บอกกับพี่มันก็โอเคแล้วไง
ตั้มไม่มีอะไรกันไง ก็ใช่นี่ไงก็อย่างที่บอก
พี่จะให้ผมต้องไปไปเรียนเรียนแจ้งหลุยหรือว่าอะไรอย่างนี้หรอมันผมก็ไม่ทำอยู่แล้วพี่
อ้าว
แก๊งเคยตีกันมา
อ้าวนั่นแหละก็ก็ไม่รู้ก็มันก็มีปัญหากันเรื่องสีก็เห็นไทยลงทวิตกัน
หนักเกินอ่ะ ไม่ก็นี่มันก็มีปัญหาตามที่พี่แบบอยากให้มันเป็นแล้วนี่ไงวันนี้หลุยก็
เฮ้ยอะไรเนี่ยอยากให้มันเป็นอะไรพี่ก็ไม่รู้ตั้ม
พี่ต๊อดครับ
โอ้
ไม่พี่ได้ยินไหมครับวันนี้หลุยพูดว่าอะไรเดี๋ยวหลังโปรเด็กเดี๋ยวเราคุยกัน คุยกันเรื่องอะไรครับปาร์ตี้หรอหรือว่าแบบจะซ้อมอะไรหรอ
อ๋อพี่พี่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะมันคนละแก๊งน้องชายเองก็โอ้โหเอง
ก็ผมก็ก็ถูกแล้วไงแล้วพี่จะให้ผมไปขอใครพี่จะให้ผมไปขอหลุยหรอ
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าแก๊งที่มัน
หรือว่ายังไง ก็ผมบอกพี่คนเดียวมันก็พอแล้วสีดำอ่ะคนเขาก็เคารพพี่ทั้งนั้นแหละถูกปะล่ะ
เอามาบอกอะไรพี่อะ มันไม่มีใครเคารพหรอกน้องขนาด
มันมีพี่คนให้เกียรติที่เยอะสุดแล้วสีดำอ่ะพี่ชาย
มึงฟังกูนะ ไอแปดตอนนั้นตอนนั้นมันหลุด ไปอ่ะไอแปดหลุดแก๊งโกดเรียกทวิตบอกเอ็มดีมาหาหน่อยที่
อืม
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
สภา อืม
อืม
ก็ยังจะตีกันอยู่เลยแต่บอกว่าพี่พี่พี่บอกพี่ไม่ตีพี่ขอจ่ายพี่ขอจ่ายได้ไหม
แต่ก็อืมพี่ขอไว้ ยืดเยืด
เล่นไปมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเรารู้จุดยืนเราไง
แล้วตอนนี้พี่ต้องการให้ผมทำอะไรครับ
เฮ้ย
ถ้างั้น
พี่ไม่ได้ต้องการอะไรเลย
เอางั้นก็ไม่มีอะไรงั้นก็ไม่เป็นไรนะ
เออก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็แค่นั้นเอง
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
โอเคครับ
นั่นแหละ ก็งงว่าเพราะเออตั้มมาใช้สีดำพี่ก็งงไง
งงอีกแล้วงงอะไรอีกเนี่ยพอไม่ติดแล้วจะงงเพื่องงอะไร
เออก็งงเฉยๆว่าเออทุกทีมัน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 ใช้สีขาวไม่เคยเห็นใส่สีดำ
ไม่แล้วพรุ่งนี้มา stream เปล่าอ่ะคุยเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่าอ่ะพรุ่งนี้จะมา
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
เอาอีกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องข้างนอกอีกอะอะไรเกี่ยวเรื่องข้างนอกอะ
stream ไหมตรงตรงเวลาไหม ไม่ก็ ก็พี่มุ่งเกินแล้วไง
เกี่ยวอะไรกับเรื่องข้างนอกอะ
อยากคุยเรื่องอื่นแล้วพี่พูดแต่เรื่องอะไรเลอะเลอะไปเรื่อยแล้ว
เอ้า มามาครับน้องชายมันก็มา
เราเราเอาเวกมีอะไรจะคุยกับตั้มไหม
ครับพี่
แหม่มนอนยังคิดถึง
อืม
เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะครับ
หอยแหม่ม
อ๋อบอกว่าเราเอาเวกเนี่ยมีอะไรจะคุยกับตั้มไหม
วางวาง
อ๋อไม่มีเลยครับ
อืม
คุยกันมานิดหน่อยแล้วครับ
ขอบคุณมากครับเวก
ได้ยินใช่ไหมตั้มเขาบอกไม่มีอะไรคุยกับตั้มละ สบายใจยังน้อง
ครับ
อะไรผมก็สบายใจอยู่แล้ว
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
ไม่มีวันนี้แต่เดี๋ยวจะมีวันอื่นใช่ไหม
พี่ตอนพี่เพิ่งพี่กับผมเลยดีกว่าผมว่าง่ายง่ายสุดเลยพี่เอาจริงๆให้พี่กับ
อะไรพี่กับผมอะไรกูยังไม่ได้
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
ผมเลยจริงๆนะเว้ย คือถ้ามันมีปัญหาเยอะพี่กับผมเลยดีกว่า
เอาจะมีอะไร
กล้ามันจะได้แล้วแล้วไปเอาไหม
ไม่ถามก็บอกแล้วไงว่าหลังหลังประมูลน่ะตั้มจะติดกับพี่แบบว่าแบบเออเล่นกี่ครอบพี่เล่นให้ได
ล้อเย็นล้อเย็น ไม่เอาเราจะมาไม่เอา
้
ไม่เอาผมไม่ตีพี่หรอกพี่ตอนพี่ผมกลัวผมไปซ้อมก่อนดีกว่าพี่
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
ผมแบบบินต่ำเนี้ยเนี่ยผมบินต่ำอ่ะเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่พี่ก็รับพวกข้างทางมา
ผมใส่เสื้อดำผมบินต่ำเนี้ย
พี่รับพวกข้างทางมาหมดเลยพวกแบบพวกไปแถวเอาพวกตรงๆอ่ะ
ไม่เนี่ยผมบินต่ำแล้วตอนเนี้ยผมหมอบงี้เลยนี่นี่นี่เวลาผมเจอใครนี่
โอ้ยอย่าอย่าเลยตั้มมันพวกไอ้งูงูเวลามันฉกมันไอ้นี่ไง
นี้เลยนี่ นี่ ตีงูตีให้ตายใช่
ระหว่างเนาะ
ใช่
แต่ผมไม่ใช่งูอะดิประเด็นอะ
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
นอนแล้วครับ ไอ้ตั้มนี่ลิ้นลิ้นสองแฉกอยู่เป็นนะกูบอกให้ ลงลงลงวันไหนในตั้มสีสูตรวันนี้เหรอ หรือว่า
แหม่ม
อะไรนะครับ
ลงเมื่อวาน
นอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
ชุดเหรอครับ เพิ่งเพิ่งได้วันนี้เลยครับ
ใช่ใช่ ถามหน่อยดิทำไมถึงเลือกใช้สีดำอะน้องน้องชาย
ก็ ก่อนหน้าสีขาวผมเคยใช้สีดำอะผมก็แค่ย้อนรอยแค่นั้นเอง สีอื่นมันไม่ค่อยสวยอะ
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
ไม่ค้างมันก็โดนมางั้นแหละผมไม่สนใจมันหรอก เอ้ยน้องน้องน้องชาย
หึครับ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่จะจะคุยเรื่องอะไรด้วยเด้อ
ครับได้ได้
เออ
คุยเรื่องอะไรครับ
เออเอาไว้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
ได้ครับได้วันช่วงกี่โมงครับพรุ่งนี้ผมซ้อม
แหม่มนอนยังคิดถึงหอยแหม่ม
หลัง หลังหลังซ้อมก็ได้ครับน้องชาย
ได้งั้นเดี๋ยวผมเข้ามาผมทักหาพี่
ได้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวกูจะบอกว่า
วันนี้ไม่พักผ่อนกันเหรอครับ
หืม ยังยังพี่ไปตอนตีสามครับวันนี้
แล้วว่า
อืม
ไปไวไปเปล่าครับหายไปตั้งหลายวัน
จำจำที่เราจิ้มชี้นิ้วกันไว้ได้ใช่ไหมน้องชาย เอาเป็นว่าเรารู้กันเนาะ
อ๋อจำได้ครับพี่
โอเคครับ
สามสิบไม่แลกูเลยหรอ
อยากมีอะไรรู้กันกับพี่ตอสบ้างเว้ย
อุ้ยไม่ อะไร ว่าไงครับพี่ที่พี่ติชาครับนอนแล้วครับแม่ผมนอนแล้วครับพี่ แลครับพี่เลิฟโอ้โหพี่ชายดูพี่ด่าแม่ผมดิ โอ้โห รักครับพี่เลิฟแม่ผมนอนแล้วครับ
หรอทำไรอะ
พี่เลิฟขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าไงตั้ม
ทำไร ทำไร
ไม่ได้ทำอะไร ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ ถ้ามาดูยิ้มยิ้มอะ
เขาโดมาให้พันหนึ่งครับโอ้โหมันตั้มไม่รู้อ่ะ
<laughs> ผมไม่รู้หรอกผมก็ ดูอาการเอา
เออหวังหวังไปส่งตั้มก่อนไป
ได้พี่
โอเค
ไปเพื่อนปะ ไปหาเขียต่อจ้ะ
เบาๆว่างเด้อตั้มอย่าเดินแรงหลายพี่เป็นห่วง เอาเอาเห็นไหมล่ะเห็นไหมตั้มก็ถ้าเป็นแต่แบบเนี้ย
อะไรแค่อะไรแล้วผมเล่นหยอกไม่ได้เหรอนิดนึงก็หยอก
เอาเราหยอกได้โอ้โหตั้มก็โอ้โหชอบชนพี่นู่นนี่นะ น้องเดี๋ยวจะถีบพี่ก็เอาถีบเลยเอาถีบเอาเอาเลยเต็มที่เลยน้อง
เดี๋ยวพอผมขับไปปุ๊บพี่ก็แทงหลังผมยับแล้วผมรู้
เอาแทงหลังอะไร
เอาง่ายๆนะ คือเดี๋ยวพอผมขับออกไปจากตรงนี้ปุ๊บโอ้โห อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโง้นอ่ะกูรู้นะกูบอกก่อน เอาง่าย
มึงไม่รู้ได้ไงเนาะมึงเปิดแท็บอีกแท็บหนึ่งรอเนาะ
ๆมันไม่จำเป็นหรอกครับมันรู้มือกันอยู่ของพวกเนี้ยมันไม่ต้องเปิดมันก็รู้รู้ทำไม
รู้มืออะไร
พี่จอไม่ใช่คนไงพี่จอไม่ใช่คนนั้นกูรู้จักเขา
ไม่รู้อ่ะ ผมรู้จักพี่มากี่ปีอ่ะ
เออไปเถอะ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 
ทำไมผมไม่รู้อ่ะ
ไม่พี่พี่ก็นั่นแหละอย่างอย่างที่พี่บอกกันแหละมัน
โอเคผมเข้าใจแล้วครับพี่
เออมันก็อยู่ที่เราเออถ้าเราแบบเอออยากให้เขาใส่ก็ใส่ได้พี่ก็ไม่ว่าหรอกก็แล้วแล้วแต่
เออ ผมเข้าใจแล้ว
ใช่ใช่
จะว่าไงอ่ะพี่ผมทำอะไรอ่ะ
แล้วรักผมไหม
ไม่มันอยู่ที่เราเลยน้องชาย เออมันถ้าเรา
อยู่ที่ผมเหรอเอ้ยผมไม่เข้าใจเพิ่งเข้าใจตะกี้นี้
ใช่ใช่ ที่ที่ติศักดิ์หนึ่ง คอมคาร์หนึ่งพันอุ้ยขอบคุณครับพี่พี่ติศักดิ์แล้วรักผมไหมรักครับ ไม่คือพี่แบบแบบว่าจะพูดยังไงอะขนาดตัวพี่อะแบบว่า ยังลดอีโก้อะตัวเองลงมาเพราะว่าเราเรา อ่ะถ้าถ้าตามเกมอะเราก็รู้ว่าแก๊งเรามันมันมันคุณภาพแก๊งเรามันมันไม่ไหวถูกไหมสมมติว่าอ่ะถึงไม่ใช่แก๊งไม่ไม่ใช่แก๊งเวก
อ่า พอเข้าใจนะ
อ่ะไม่ใช่ที่เป็นเอสหรือว่าเป็นแก๊งอื่นๆอย่างเงี้ย
อืม
ที่แบบว่าอ่าจะพูดยังไงอะความสามารถมันมันมันเหนือกว่าแก๊งพี่พี่ก็ต้องแบบว่ามอบอะ ถ้าอยากใส่สีอย่างเงี้ยเขาก็เรียกเงินอย่างเงี้ย ถ้าอยากใส่เดือนละห้าเอ็มสามเอ็มอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องจ่ายถ้าอยากใส่อะนะ
ครับพี่
เออก็เหมือนที่ไอ้สเต็ปโหดอะ ที่เรียกเค
อืม
โอ ดี อะไปล่าสุดอะ
ใช่เหรอเคดีโดนเรียกเหรอ
ใช่ใช่ครับ ห้า เอ็ม ต่อเดือนแต่เขาไม่จ่ายเขาจะเล่น เพราะมันมันชิงได้แล้วมันชิงได้แล้วครับ
อ๋อ เค โอ ดี เขาทำอะไรเหรอครับ
เหมือน เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกครับคือสเต็ปโหดเขาจะใช้สีขาวไง เออเขาขอให้เปลี่ยน ให้หน่อยอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เปลี่ยนเขาก็เลยน่าจะเล่นกัน
เออ
อืมประมาณนั้น แต่พี่จะสื่อก็คืออะตอนที่ตั้มมันเปลี่ยนมันมันมันก็แบบว่าแบบเอออย่างน้อยก็แบบอย่างน้อยบอกควรบอกแบบเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้บอลเทนเขาไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้อยู่นี่แบบ
ให้ผมไปคัดด้วยกัน
เป็นขนาดนั้นไง
อ่าอ่า ครับ
ก็มีแค่แก๊งโกด SMD แล้วก็แก๊งเราสามคนตอนเนี้ยที่ที่ใส่สีดำเอ้ยแล้วก็แบ็คแจ็ค แต่ว่าพี่ก็นั่นแหละ ตอนแรกพี่ก็ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันเป็นเปลี่ยนเป็นเป็นสีนี่สีชมพู
รักผมแค่ไหนครับ
ไม่งั้นก็สีเทาเอ้ยไม่ใช่สีเทาดิสีครีมอะเอ้ยไม่ใช่สีครีมสีอะไรวะ กลมๆอ่ะสีกลมอ่ะสีน้ำเงินอ่ะน้ำเงินกลม อู้รักรักมากครับสามพันขอบคุณครับ
มันเท่นะครับสีแบบนั้นอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลม
ใช่ใช่ครับเพราะว่า เอ็ม ดี มันเคยใช้สีกรมมาก่อนไง
ๆอ๋อ
อุ้ยผมครับผมครับ
ผมว่าทุกอย่างจะเริ่มได้นะ หลังประมูลไหมครับพี่
อืมอืม นั่นแหละ
เพราะว่ามันเหลืออีกไม่แค่เอ้ยอีกแค่ไม่เอ้ย
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
อีก
การจะการการการจะเป็นแม่สีแม่สีอ่ะมันมันเหนื่อย
อีกแค่ไม่ ถูกละ แต่อาวุธยัง
มัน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 ทำได้ทุกอย่างนะการเป็นแม่สีคือเราอยากให้เขาใส่เราก็แค่เก็บเงินเขาแค่นั้นเอง
โอ้ คือตอนนี้มันติดแค่อาวุธครับพี่กำลังทำอาวุธกันอยู่ตอนแรกผมไม่ได้อยากเล่นสนับหรือซิลเบสเลยแต่ว่า
อ่า
ผมไม่ได้มั่นใจแล้วมากก็เลยจะทำทุกอย่างที่มันแบบว่ามีผลต่อไฟสุดก็เดี๋ยวจะขึ้นสนับให้ครบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ อืม ได้ได้ได้ครับเอาไว้วันเราพร้อมก็ได้
อ่า
ก็เหมือนพี่พี่พยายามซ้อมทุกวันเนี่ยคนในแก๊ง จากแบบเขาเล่นกันไม่เป็นเลยก็เป็นหมดอะตอนเนี้ย มีแค่คนสองคน
ผมไม่เอาไปทำตัวเก่าใส่ใครให้พี่เดี๋ยวเขามองผมไม่ดี
เออเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ ถ้าก็นั่นแหละตามเกมไปเราก็อยู่ที่เราตัวเราไม่ต้องฟังพี่มากก็ได้อยู่ที่ตัวเราเลยเราตัดสินใจเราโตแล้ว
ได้ครับพี่ได้ได้
อืมนั่นแหละ ทุกคนมันมีอีโก้หมดเว้ยอย่างตั้มมันก็มีอีโก้มันอยากเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเห็นไหม มันอยากเปลี่ยนสีมันมันมีสีดำมันก็เปลี่ยนก็นั่นแหละก็ก็พอเปลี่ยนมาปุ๊บพี่ก็เห็นโพสต์ในทวิต
อืม ครับ
ที่หลุยมันมันโพสต์ลงคือมันมีประเด็นกันอยู่แล้วอ่ะสองแก๊งเนี้ย มันก็หาว่าพี่แบบว่าแบบ
อืม
น่ะ คอยเสี้ยมมันให้กดมาตีมันอะไรอีก แต่ที่ที่ที่จริงมันคนละแก๊งนะ แบบว่าตั้มจะตีกับพี่ก็ได้อืมก็คือหลังวันที่ยี่สิบเก้าหลังประมูลนะตั้มจะเล่นกี่ใบก็ได้ แต่ตั้มอ่ะมันมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าคนในแก๊งตั้มอ่ะชอบสร้างปัญหาให้มัน
อ่า
คนในแก๊ง
พอเข้าใจได้ครับ
ใช่ครับตัวเนาะตัวตั้มอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหามัน เรื่องมาหามันไม่เว้นแต่ละวันอ่ะ
ผมรักแม่แหม่มกับพี่ตาครับ
โอ้โหครับขอบคุณครับ วุฒิทิศักดิ์ เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันสี่พันสามขอบคุณครับ ผมก็รักเหมือนกันผมก็รักเหมือนกันครับทิ ทิติศักดิ์ขอบคุณครับขอบคุณครับ ห้าพันละ เราเราไปพักกี่โมงเนี่ย สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม